ร้านบะหมี่
เดินผ่านก็ออกจะบ่อย
ทำไมล่ะเดินผ่านก็ ออกจะบ่อยพี่อยากกินบะหมี่อันเนี้ย ขอดูเมนูหน่อยฮะ
เขามีที่นั่งป่ะอ๋อนั่งโน่นเลย
บะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงเนี่ย
เกี๊ยวปูหมูแดง
แล้วอะไรพวกนี้มันใส่กับอะไรครับ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
รวมได้เลย
อ่า
ผมเอาบะหมี่รวม
แห้งน้ำ
แห้งครับ
ของผมเอา
มีเกี๊ยวด้วยนะ
บะหมี่เกี๊ยว
แห้งน้ำ
แห้งครับ
แห้งรวมด้วยกันได้
ครับ ได้เลยครับโอ้เดินผ่านเราไม่เคยกินเลยเนอะ
ใช่
ร้านนี้
อร่อยนะเนี่ยอร่อยนะ
เพิ่งเคยเห็นครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
อ้าวไม่ไม่เคยผ่านเลยเนี่ยหรอ
ใช่ครับมันมีทั้งหมดเลยแล้วเราสั่งแม่งรวมเลย
ใช่ นั่งเลยนั่งเลยนั่งข้างๆโอ้โหเท่
เนี่ยแล้วแบบที่นั่งโคตรเฟี้ยว
สุดหันหน้าเข้านี่เลย
ไอ้เหี้ย
มาขายมานานยังครับ
มามาขายมาเนี่ยหกปี
เดินเข้ามาบ่อยนะครับ
แต่ไม่เห็น
ซึ่งน่าจะสังเกตอันนี้มากกว่า
ช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้เองแล้วเลยจากช่วงนี้ไม่มี
อ๋อ ไม่มี
ใช่ คนในลงใน YouTube เยอะแยะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้กินมาหลายเจ้าแล้วมั้ง
ครับ
ใช่ไหม
ชอบกินบะหมี่กันครับ
ชอบกินบะหมี่เหรอ
ก็กินไปเรื่อยๆเลยครับ
เพื่อนเจ้านาเหรอ
แห้งขอน้ำซุปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋อนี่มีน้ำซอสราดให้ด้วยนี่ ก่อน โอ้ยโอ้ดูรวมเลยจ้ะ
นี่รวมเลยนะเนี่ยเฮีย
หมูแดงปูแล้วก็ปีก
หรอ
ใช่
โหดว่ะ
เหมือนกันเป๊ะ ขอบคุณครับอาม่าบอกว่าเดี๋ยวกินแล้วจะติดใจ
หรอ
เฮ้ยแกเปิดมาไม่นานมากเลยนะเนี่ย
อ๋อหรอ
หกปีเจ็ดปีเอง
ถ้าเทียบกับแถวนี้นะ
ใช่เขาบอกว่าไม่เคยเห็นเลยเหรออะไรเขาน่าจะเป็นเจ้าของร้านนี้แหละเขาบอกอ๋อใส่ผมไปสังเกตอันนี้เขาบอกไม่ใช่อันนี้มันตั้งเทศกาลนี้เฉย
เฮ้ยแต่ผมเห็นอันนี้ตลอดเลยนะ
เหรอเขาบอกสงสัยที่มันตั้งออกมาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเทศกาลนี้แหละเราก็เลยสังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ยบอก
จริงเหรอ
ผมว่าเราก็เห็นไอ้พวกเนี้ย
แต่ผมไม่เห็นแต่อันนี้
ใช่เราก็เลยไม่ได้สังเกตว่ามันมีร้าน
อ๋อหรือว่าจริงๆแล้วว่าเราอ่ะดันไปมองไอ้พวกนี้มากกว่า
ใช่ใช่ใช่
โคมไฟอะไรเนี่ยฮะ
อ่าแล้วเราอาจจะไม่ได้สังเกตตู้ก๋วยเตี๋ยวไง
ใช่ใช่ใช่อ้าวคุณครับผมขอล้างคอด้วย
น้ำขุ่นนะฮะ
น้ำขุ่นครับน้ำขุ่นครับผมน้ำขุ่นเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยมันจะอยู่ตามบะหมี่จับกังนะครับผมเป็นรสชาติจืดๆเค็มๆหน่อยเพราะว่าเขาจะปรุงน้ำอันนี้
ครับผม ครับ อืม
กับกระดูก
จ้าใช่
แล้วก็โรยเกลือลงไปแค่นั้น
เผลอๆใส่แค่เกลือ
แค่นั้นน้ำอันนี้ถ้าขุ่นนิดนึงเนี่ยมันจะเหมือนบะหมี่นักกล้าม
ใช่ครับ เหมือนจะเชงแต่ว่ามี body
โอ้ยเหี้ยแทงหวยไม่ถูกวะแม่งใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความหอมกระดูกอยู่ในนั้น
อ่า
คือไปอีกเค็มๆหอมๆเกลือ
อืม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 
ใช่ป่ะโหน่ย
เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวคนจีนเลย
ใช่
ซุปจีน
เนี่ยใช่โอ้โหแม่งยิ่งกว่าใช่อีกนะ
ใช่ใช่ใช่ซุปก็
ใช่ซะยิ่งกว่าใช่ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะผมอันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม กระดูกในหม้อมันติดมาด้วย
อ๋อ อ่าครับอันนี้เฮ้ยดูดูดีเลย
เหมือนจะเป็นบะหมี่ทำเองหรือเปล่าเพราะมันอยู่ในกล่อง
หรอ
ใช่แต่ผมไม่ได้ถามไง
สมมุติถ้ารับมาก็เป็นเจ้าแบบแถวนี้ที่แม่งเป็นแบบ
อืมก็เป็นไปได้
ตองอูอะตองอูอะฮะ
อ่าแล้วก็มาสะบัดแป้งออกแล้วก็ใส่กล่องไว้
อ่า อย่างนี้ตองอูอะ แต่ดูจากเส้นครับแล้วก็กระเทียมนี่เอาอีกแล้วนะเนี่ยพี่กระเทียมนี่เอาอีกแล้วเนี่ย
กระเทียมแบบครัช
คลัชนะขึ้นคลัชนะกระเทียมขึ้นคลัช
ผมว่าเส้นเขาจะต้องแน่ประมาณหนึ่ง
เส้นเนี่ยทางผมอยู่แล้วแน่นอนแล้วอันนี้คือไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วนะ
ใช่ ครับ แล้วก็มีน้ำซอสที่ราดมาคุณอาจจะต้องชิมที่มันติดน้ำซอสด้วย
หน่อยๆอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
จะเป็นแบบเส้นเล็กๆนิดนึงนะครับ <laughs> กินไปมังกรแม่งจ้องหน้า
ใช่ เมื่อก่อนอะตอนเด็กอะอยากได้ที่ไหนได้หัวสิงโตเวลาเขามาเชิดเออ
แล้วไม่รู้ว่าไปทำเหี้ยอะไรด้วยนะแต่ว่าความมั่งคั่งเนี่ยพอโตมา
ใช่ ไม่ ตอนนั้นตอนนั้นเห็นเขาเชิดแล้วอยากมีครอบครอง คารวะ เลยทีเดียว ไม่ลีลาที่จะคารวะ
ตามที่ผมพูดเมื่อกี้ได้ไหมครับว่าสังเกตดูว่ากระเทียมเอาอีกแล้ว
ครับ อืม
แล้วเหมือนร้านนั้นเลยน้ำมันกระเทียมมีบทบาทสุดๆ
โหอย่างหอมน้ำมันเจียวหอมมากครับ
หอมมาก
หอมมากเลยฮะ
ลองกินดูลองกินดู
อาม่าอาม่าบอกว่าลองกินดูครับแล้วจะติดใจเขาถามไปกินมาเยอะแล้วใช่ไหม
แล้วเส้นก็อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ครับ เส้นบะหมี่แบบอร่อยมากเนี่ยมันแบบแบนๆนะอันนี้เนาะแบนๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เส้นเล็กแต่ว่าแบนนะฮะนี่
แล้วการลวกบะหมี่ของคนจีนร้านนี้จะไม่ได้ใช้ตะแกรงใช้เป็นตะกร้อแทน
ไม่เหมือนกันใช่ไหม อ๋อเหรอ
ใช่ตะกร้อเล็กอ่ะบางที่เขาจะลวกเป็นบะหมี่ตั้งใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โหแต่ก็ไม่แปลกถ้าใช้ฟุตบอลลวกกันเดี๋ยว
อ๋อถ้าฟุตบอลนะไม่ได้ละ
อ่าสืบศักดิ์
แขวนสตั๊ดไปละ
สืบศักดิ์
สืบศักดิ์เตะตะกร้อ
สืบศักดิ์ผันสืบ อืม อือหือเส้นบะหมี่แม่งสเปคผมว่ะ
ใช่เลยอะ
อืม
เพราะเส้นอะไรมันใช่หมดเนี่ย
ให้หมดเลยครับ
ปรุงหรือเปล่าฮะ
ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ปรุง
ไม่ปรุง
ผมขอไปที่เกี๊ยวนิดนึงแล้วกันนะ
ได้อะ
แผ่นบาง
ร้านเนี้ยเป็นบะหมี่เกี๊ยวแบบเรียบง่ายเลยเว้ยคือแบบลวกเส้นใส่เกี๊ยวใส่เครื่องเสิร์ฟ
มีเส้นเดียว
มีหลายมีผมเห็นเส้นหมี่
อืม
แล้วก็มีหมี่หยกด้วยเห็นอยู่
เฮ้ยคุณ เฮ้ยแป้งเกี๊ยวแม่งเหนือว่ะพี่เฮ้ย
มาเหนือมาเหนือ
แป้งเกี๊ยวมาเหนือว่ะโอ้โหแล้วดูหมูย่างเลยหมูย่างโหดนะเนี่ย
หมูหมูหมูย่างดูดูดีเลยอะ
เนอะ
ที่อยู่ในตู้เวลามันเป็นเส้นอะแม่ง
โหแม่งอยากแบบ
ดูหอมเลยอะ
กัดทั้งเส้นนะ
คือมีความหวานหอมแน่นอนเพราะว่ามัน
โอ้โห
มีความไหม้น้ำตาลมา
หมูย่างอร่อยมากครับ
ทำไม่หมด
เห็นป่ะแป้งเกี๊ยวก็บาง แล้วนี่ครับที่เราไม่เคยกินคือปีกไก่มาอยู่ในนี้ได้ยังไงครับ
ปีกไก่
ดูดิ ในพวกนั้นไว้ใส่กับอะไรครับมันจะมีปีกไก่กับอะไร
ปีกไก่มีขาไก่มีขาหมู
เออ
อ๋อ
อ่ามีลูกชิ้น
ไอ้ขาไก่อ่ะมันมันสั่ง
อ๋อบะหมี่
ขนมส่วนใหญ่เขาจะสั่งรวมกัน
เอาเหรอ
บางคนก็ซื้อไปทานกับข้าวด้วยกัน
ผมมีไหมเนี่ย
อ๋อ
มีขาไก่ไม่ได้ใส่ใส่เฉพาะปีก
ใส่แต่ปีกมา
อ๋อใส่ปีกไก่
อ่าบางคนก็ชอบกินบางคนไม่ชอบกิน
ใช่เราต้องสั่ง
โอ้ อ๋อเราต้องสั่ง
ต้องสั่ง
เพราะในบะหมี่อาจจะไม่ชอบขาก็ได้
อ่าบางคนไม่ชอบขาไก่ไง
เป็นไปได้
อ่าอ่า
เปื่อย
โคตรหอมแต่อร่อยจริงๆ
อร่อย
ถ้าผมจะเพิ่มพวกอะไรไก่ที่ตุ๋นได้ไหม
มีได้เป็นเกาเหลาไง
เป็นแบบแห้งได้ไหมไม่ไม่ใส่น้ำอ่ะ
อ่า ได้ได้ไม่ต้องเอาก๋วยเตี๋ยวเอาเฉพาะเป็น
ผมขอ เออ
ได้
เอาเฉพาะเครื่อง
โอเคได้
แห้งนะครับไม่ไม่ไม่ต้องใส่น้ำอ่ะนะ
โอเค
อร่อยสัตว์ พี่อร่อยมาก
ก็แกบอกอะว่าเดี๋ยวลองกินดูก่อนน่าจะชอบแสดงว่ายังไม่เคยกินใช่ไหม
อืม อือหือ
โอ้โหแล้วเปื่อยแล้วหลุด
เออจริงๆแบบพี่อันเนี้ย
แล้วหลุดมาเลยแล้วแกแล้วแกวักน้ำมันเจียวใช่ไหมน้ำมันเจียวมันจะเป็นข้นๆอ่ะ
อืม
ที่ที่น้ำมันเขาเรียกน้ำมันเจียวหอมอ่ะที่ไม่ให้ใสๆแบบน้ำมันหมูอ่ะ
อืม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 เข้าใจ
มันจะมีไข่อะไรบางอย่างอ่ะแล้วแม่งหอม เนี่ยแหละกลิ่นนี่แหละนะ
เฮียอร่อยร้านนี้จริตผมเลยชอบมาก
อืม
โอ้โหเดี๋ยวคุณคุณค้างไว้ก่อนนะคุณค้างไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอซูเข้าไปนิดนึงเนี่ยดูดิเนี่ย
อืม
โอ้โหเฮียแต่ละอย่าง
บะหมี่มันมีความหอม
ใช่พี่ดีมากร้านเนี้ย อือหือ ดีจริงๆอือหือ ไม่ปรุงว่ะเฮียยังไงก็ไม่ปรุงโอ้โหหมดเลยครับเฮียหมดเลย แล้วซดน้ำซุป
เพราะว่าของจริง
คือผมผมชอบสุดยอดผมชอบน้ำซุปอันนี้อย่างหนึ่งเว้ยคือมันดูเหมือนเค็มจริงใช่ป่ะแต่ด้วยสไตล์ของมันนะเราเข้าใจเว้ยแต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีความหนาของกลิ่นกระดูกหรือ
ผมยอมเส้นว่ะ อืม ใช่ใช่ใช่
หรือซี่โครงไก่อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะ
body ที่มันไม่ได้ถูกปรุงอ่ะ
ใช่
แล้วหมูย่างอย่าพลาดนะครับ
โอ้โหหมูย่างดีมาก เกี๊ยวกินไหมครับเกี๊ยวโอ้โห
กินมาแล้วฮะ
เกี๊ยวแบบบางแบบผมชอบมากเลยเกี๊ยวแบบเนี้ย มันกินเพลินอ่ะมันลื่นคออ่ะอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็คุณเคี้ยวให้หมดนะแล้วคุณกินไอ้นี่รอนะแล้วคุณกินไก่ทั้งอันแล้วคุณจะบอกว่าทำไมผมถึงสั่งไอ้เครื่องตุ๋นของแกเนี้ยมา มันหอมปลายยาจีนสักอย่างหนึ่ง
ล้างปาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะเนี่ย
อืม
โคตรโหดโหดมาก
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
แบบอือหือเลยอ่ะ
หอมมาก แล้วก็มันหอมแบบมีกลิ่นหวานอ่ะ
ใช่คือมันไม่ธรรมดาเว้ยมันไม่ใช่พะโล้ยาจีนที่แบบ
อืม เก็บงานได้เลยสองสามที
ที่ โอ้ยไอ้เชี่ยดีจริง
ผมเก็บเลยเดี๋ยวผมให้คุณหวด
โอ้
ไปเด้อไปเด้อ อุ๊ย
ไปแล้วโอ้แล้วลูกชิ้นเนี่ยยังยังไม่โดนนะเมื่อกี้ยังนะยังนะยังเด้อ
ยังยัง ไอ้เจ้าแม่งพอดีว่ะแล้วน้ำหมดถ้วยพอดี
พอดีเป๊ะผมบอกแล้ว พอดีมาก เป๊ะนะ เป๊ะนะ
อาม่าหก
โหสุดยอดมิสเตอร์ดากอน
<laughs> มันเกิดมังกร
<laughs> มิสเตอร์ดากอนคู่แข่งมิสเตอร์แบะ ชอบโดน <laughs> โดนเส้นจัดเลยอะ
โหมันมาเรียบๆแต่แม่งโหดเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
คลุกนิดนึง ใช่ดิแล้วก็ถ้าสูตรนิดนึงก็เอาเกี๊ยวลงไปจุ่มนิดนึงครับ
ไปลาก
ลากนิดนึง
เขาเรียกว่าลากลงน้ำแล้วก็แล้วก็
ปั๊บ
พาขึ้นมา
ไม่ปรุงนะ
ไม่ปรุง
ไม่นึกถึงเลย
ผมผมผมไม่กล้าใส่พริกเลยไม่กล้าใส่พริกกับน้ำส้มเลยเดี๋ยวแม่งเสียไงเดี๋ยวแม่งเสียนะ
อืม อืมแกเอาไปรวมอยู่ได้เนอะปีกไก่ขาไก่
อืมเนี่ยเราเห็นหมูแดงอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าแม่งแม่งหอมแม่งชุ่ม
เนอะ
เพราะมันมันมีความเกรียมของน้ำตาลเนี่ยที่มันเคลือบอ่ะ
อืมแล้วมันจะหอมด้วยอัตโนมัติอยู่แล้วอ่ะ
เออ the best เส้น เส้นกับเกี๊ยว
มันพอดีหมดเลยอ่ะ
Everything
สุดยอด
everything ครับขาหมูก็มี
นี่ everything
ทุกอย่างที่มีอ่ะ
ที่มีในร้านครับ
ครับผม
ผมจะชิมน้ำตรงนี้นิดนึง
อ๋อ
โอ้ยเฮีย
น้ำหอม
พี่
แต่ว่าคนละน้ำกับที่ราดมาให้นะคนละน้ำคนละน้ำครับคนละน้ำ
คนละน้ำคนละน้ำครับ คนละน้ำครับ
อันนี้น่าจะน้ำคอลลาเจนจากการตุ๋นขาหมูหรือเปล่า
เฮ้ยคุณลองกินก่อน
ปึ๊บ
แล้วคุณจะบอกน้ำน้ำอีหยังวะอย่างนี้เลยอะ
ว่าบอบอบอ
เฮ้ยร้านนี้อะไรวะเนี่ย
หอมเป็น character หวานหอม
ฮะ
นำผมว่าคนคนชอบหวานนะยิ่งชอบเลย
เนี่ยดูดิดูความฉ่ำของมันดิอืม
อืม
โอ้ย
แล้วแล้วหมูความฉ่ำอย่างนี้ใช่ไหมกลิ่นอย่างนี้นะถ้าได้ริมหมูไม่ไหม้ไปนะจบ
อื อเป็นริมนั่นเลยเนาะ
อืมริมหมู
เป็นหมูแดงที่อร่อยอันนี้ครับควรสั่ง
อร่อยเนาะ ตีนเปื่อยหรือเปล่า ถ้าปีกขนาดนั้นนะผมว่าตีนอยู่อยู่ยากอยู่ยากอยู่ยาก
ไม่เหลือนะ อืมอยู่ยากคุณลองเอาส้อมจิ้มขาหมูสิในฐานะที่คุณชอบเหลือเกินชอบมาก
เดี๋ยวผมจะปรุงหน่อยไหมขาหมู
เฮ้ย
ก็บันเจี๊ยบมาเลยจ้ะพี่ เผลอเสียงสู้เขาไม่ได้เนี่ยเสียงไมค์เราอะ
สุดนะเฮียร้านนี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะ
หนังหมูโคตรอร่อย ลองย่างลองย่างของมันต้องมาครบครบ
ไอ้เฮียเจ๊ก็สุดยอดว่ะ
หนังหมู ดีเลยพี่
ดูแต่ใน ยูทูบ เออ
หนังหมู
อืม เฮ้ยดีว่ะ
เกินนะเกินเบอร์นะ
เอออะไรวะแม่งถูกจริตเราเฉยเลยเนาะ อะไรวะเนี่ย
เดินผ่านมาจัดได้เลยซอยนี้นะซอยเท็กซัสอ่ะบะหมี่อร่อย
ไม่ธรรมดาเนาะ ไม่เลยอะ ข้างเท็กซัส
ไม่มีชื่อร้านแต่เป็นร้านขายอุปกรณ์เนี่ยโคมไฟอะไรพวกนี้นะปีใหม่อ่ะ
อืม
จีนซองอ่างเปา
แล้วก็มี section เล็กๆเพื่อขาย
บะหมี่
บะหมี่ แล้วไปแอบอยู่ได้นะ
ก็หมดเลยแล้วครับ
หมดไปแล้ว โอ้ยอดครับ
อันนี้ตุ๋นยาจีนใช่ไหมครับ
นะต้มยำดี
ตุ๋นยาจีน
สมัยก่อนพ่อขายไปหกสิบปี
สูตรนี้
ค่ะบะหมี่นี่เฉลิมบุรี
เฉลิมบุรี
นายยังไม่เกิดนะ
ยังนะ
เขาเป็นเจ้าเก่าอยู่แล้วแสดงว่าเป็นเจ้าเก่าอยู่แล้ว
ใช่นายยังไม่เกิดอ่ะพ่อขายไปหกสิบปีหยุดไปสี่สิบห้าปี
โอ้โห
เพิ่งมาเปิดนี้
เพิ่งมาแบบนี้
อ๋อผมก็ที่แรกผมถามอาม่าบอกว่าเปิดมาหกปี
ขายหนัง
อันนี้เหรอครับ
เออแล้วมันเดี๋ยวนี้ไม่มีซีดีจะขายเลยต้องเอาพวกนี้ออกมาขาย
เมื่อก่อนไม่ได้ขายพวกนี้
เมื่อก่อนไม่ได้ขายพวกนี้ขายแต่ซีดี
เขาขายซีดีเทป
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้วมันซีดีเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่มีแล้ว
ใช่
ไม่มีแล้วเราก็ไม่รู้จะขายอะไรเลยก็เอาบะหมี่พ่อมาขาย
แล้วตอนที่เลิกขายซีดีกับเทปมันเหลือป่ะครับ
อืม
มันก็เหลือหน่อยอ่ะนิดๆหน่อยๆก็มีเหลืออยู่แล้ว
อ๋อขายซีดีเทป
อ่า
ใช่
แล้วก็เอาพวกนี้มาลงแล้วก็กลับมาขายบะหมี่ต่อ
ขายต่อ
เพราะว่าถ้าขายต่อเนื่องเนี่ยเป็นร้อยปีเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้
สมัยเป็นตัวเล็กๆอ่ะเจ็ดขวบไปช่วยพ่อขายก๋วยเตี๋ยว
เหรอครับ ก็เอาสูตรนี้มาด้วย โอ้
ตอนแรกอาม่าอาม่าบอกผมว่าขายมาหกปีไงนึกว่าแบบเฮ้ยทำไมทำอร่อยจังหกปี
เออ
จริงๆไม่อยากจะขายเพราะมัน
ทำไม
ถ้าขายแล้วมันมันเหนื่อยมากมันร้อนมาก
อ๋อเข้าใจครับ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะยังเราจะไม่ขายขายของกินมันเหนื่อย
ของกินมันเหนื่อยเขาเลยไม่ค่อยอยากขาย
เลยจำเป็นต้องออกมาขาย
ขายได้เฉพาะช่วงเทศกาล
อืม
ก็พวกเนี้ยขายดีๆหน่อยอ่ะ ก็เลยแบบว่าถ้าไม่ใช่เทศกาลเนี่ย
ใช่
เพราะว่าเหมือนกินแล้วรสชาติมันไม่ได้มันไม่ได้แบบคนเพิ่งมาขายอะครับ
ใช่
แบบกินแล้วแบบเฮ้ย
ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยอ่ะ
ใช่
ที่อื่นก็ไม่เหมือนกัน
ใช่มันไม่ใช่แบบเพิ่งมาขายหกปีแปดปีอะไม่ใช่อ๋อแต่พออาม่ามาเฉลยก็ใช่เลยถึงว่าเส้นบะหมี่ก็แบบ
อืม
นุ่ม
ไม่นุ่มไม่เหมือนที่ผมกินมาอะไรเงี้ยแล้ว
ผมไม่กล้าปรุงอ่ะไม่กล้าปรุงเครื่องปรุงเลยครับ
อันเนี้ย
อ่าไม่ต้องปรุงเลยนี่กินแล้วอร่อย
แล้วยิ่งน้ำซุปแบบพอกินในคำแรกอ่ะนี่คือแบบสูตรโบราณของ
ใช่
ใช่เลยอ่ะน้ำซุปพวกเนี้ยครับคือแบบเมื่อกี้กินก็แบบเฮ้ย
<laughs> ก็ไม่ได้ตั้งใจขายหรอกเราขายเล่น
ขายเล่นๆนะ
อ๋อ
อันนี้ขายเล่นนะ
ถ้าเอาจริงนะเป็นเรื่อง
สูตรเอาจริงแต่ว่าไม่ได้ขายแบบเป็นหลัก
ๆใช่
อืม
ถ้าเราไม่ขายนะมันค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
เช่าบ้านก็ต้องเช่าเช่าก็เราไม่มีรายได้ใช่ไหมเราก็จำ ตอนนี้
อ
อืมื
มแล้วคนรู้จักเยอะยังครับอันนี้
รู้จักเยอะ
เห็นป่ะ
เดี๋ยวนี้ฝรั่งเอ่ยคนจีนเอ่ยเขาต้องดูจากในเน็ตเข้ามากิน
ก็มากินเนี่ยแหละ
อืม
แล้วยังไม่ค่อยมีด้วยที่บะหมี่ที่มามีเครื่องเนี่ยพวกเนี้ยเห็นป่ะ ขอบคุณครับอาม่า
ครับ
โอ้เฉลยหมดเลยว่าแล้ว
ทำไมถึงมันมีเซนส์ของของความเก่าอ่ะ
ก็นั่นจะดี
แล้วแกบอกขายมากี่แบบขายมาหกปี
อืม เคยอย่างเงี้ยก็คือที่ฟังอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นอาชีพต้องคำสาปเขาเขาไม่อยากขายแต่ว่าตัวเองอ่ะทำอร่อยมาก
อืมอ่าเข้าใจ
แต่ว่าคงแบบช่วยที่บ้านทำมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วพอมันจะต้องขายมันเลยไม่อยากขายมั้งผมว่านะ
เออใช่ใช่
แต่พอสถานการณ์มันบีบแบบว่า
ต้องเอาอันนี้มาทำ
อะไรดีวะถ้า รายได้จากซีดีเทปก็ไม่มีแล้วรายได้จากการขายอุปกรณ์พวกนี้ก็น้อยลง
อืม
หรือมันไม่ใช่ได้ทุกวันหรือได้ตลอดนะฮะ
ใช่
เขาก็เลยต้องเอาไอ้เนี่ยกลับมาขาย
เพราะบางวันนะขายขายไม่ได้เลยนะ
อืมให้แบบพวกนี้ฮะ
เออ
มันเหมือนไม่ใช่
จะขายดีเทศกาล
มันเหมือนไม่ใช่ของคนซื้อทุกวันนะพวกนี้
ใช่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 
เราก็เลยได้กินสิ่งนี้กันครับ โอ้แม่ง
ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะอันเนี้ยนะ
มาครับคนละชิ้นครับอันนี้อือหือ
คอลลาเจน
เดี๋ยวเส้นนะครับเนี่ย
ผมชอบเด็กอ้วนนะ
อ๋อก็ปรุงเพิ่ม
ตามแบบสูตรใส่น้ำส้มไม่ใช่น้ำส้มแบบจิ้มขาหมูอ่ะ
อ๋อ อ๋อจะจิ้มขาหมู
อืม
อือหือ
มันเฉลยหมดแล้วถ้าจะไม่ต้องปิดคลิปได้เลย <laughs> จบแล้ว
เนอะมันเหลือหมดเลยไอ้เหี้ย
ว่าทำไมถึงถึงอร่อย
เขาพอพี่บอกว่าขายไม่กี่ปีแต่ไอ้เหี้ยหน้าตารสชาติมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่แบบทำไมเส้นมันอร่อยขนาดนี้วะ
อืม
ถ้าหกปีเนี่ยไม่สามารถผมต้องรับเส้นที่แบบแม่งแม่งไฟเวทมากอะถ้าเส้นอย่างนี้นะ
เนอะแล้วยิ่งพวกหมูแดงหรืออะไรพวกเนี้ยคือแบบไอ้เหี้ยมันไม่ใช่
เผื่อเผื่อเส้นทำเอง
มันมีสิทธิ์สูงมาก
มีสิทธิ์สูงน่าจะเส้นทำเอง
เท่ากับที่เรากินเนี่ยนี่แม่งคือบะหมี่สูตรร้อยปีเนี่ย
ใช่ขายหกสิบหยุดไปสี่สิบห้ากลับมาขายอีกหกเจ็ดปี
แต่ต้องกลับมาเพราะว่า
ค่าใช้จ่าย
ครับผมแล้วก็โดนคำสาปครับ
แล้ว แล้วก็อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะบางอย่างที่มันเคยขายได้มันก็ขายไม่ได้ ก็บิดไป อืม
สุดยอด
เก็บงานนี่จบนะจบจบเจ้านะจบเจ้า
จบงานครับทุกอย่างพอดีหมด
อืมขอแจ๊บสักนิดนะฮะ
<laughs>
<laughs> บะหมี่ถูกเส้นอีกเขาเรียกว่าโหแม่งใช่เลยนะ
อือหือเฮีย ยังไงดีวะอันนี้
ไอ้เหี้ยสี่มีนะ
ที่ยังไม่อยากเอ่ยเพราะว่าไอ้เฮียมันตั้งต้นด้วยสี่ไง
ใช่
เห็นปะ
จะให้น้อยกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะมันขึ้นมันขึ้นสิ่งนั้นเลยเราชอบด้วย
อืม
มันตรงจริตเราอีกเนอะ
กำลังจะกำลังจะขึ้นว่าอืมสมมุติถ้าเราอร่อยเนี่ยมีอะไรที่คนอาจจะไม่ชอบบ้างนะ เฮ้ยน้ำซุปคนจะเก็ตยากมาก
อุ้ย แต่ถ้ากินกับบะหมี่แม่งดันแม่งดันเข้าใจง่ายไง
ไม่เข้าใจได้
เชื่อโอ้โหไม่เก็ตยากว่ะรสชาติของหมูแดงในสมัยโบราณแม่งมีความหวาน
ไอ้เหี้ย เอางี้ ให้ปลอดภัยสำหรับทุกคนเพราะว่าถ้ากินบะหมี่เนี้ยแล้วกินกับน้ำอ่ะคนจะไม่เก็ต
อืม อ่า
ให้สั่งแห้ง
อ่า
จบเลย
ก็ก็เข้าใจเลย
ถ้าสั่งแห้งเนี่ยยืนพื้นสี่ได้เลยเพราะว่าอย่าลืมว่าน้ำซุปอย่างเงี้ยบางคนที่กินก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่สไตล์นี้มา
ครับ จะตีว่าเป็นจืด
ใช่เขามันจะไม่เข้าใจเลยนะพี่
ใช่มันตีเป็นน้ำก่อยเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เหมือนที่เรากินมาก่อนแล้วแบบเฮียน้ำมันก่อยจังวะ
ใช่ทำไมมันมีแต่เค็มวะมัน
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมแล้วพอค้นพบว่าบะหมี่ที่เป็นคนจีนสมัยก่อนหรือว่าสไตล์ที่เป็นจับกังอะ
อืม
น้ำไม่จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
ใช่
บะหมี่นักกล้ามอะไรก็ใช่บะหมี่จับกังตรงนี้ก็ใช่โอ้โหมัน
ประมาณนี้เลย
มันคือ
น้ำขุ่นอ่ะเราชอบเรียกน้ำขุ่น
เนี่ย ใช่บะหมี่น้ำขุ่นเลยอะเพราะนั้นครับเข้าใจง่ายสุดคือสั่งแห้งแล้วก็สั่งอะไหล่เพิ่ม
ครับ อ่า
แต่ถ้ามาคนเดียวผมแนะนำให้ใส่ทุกอย่างลงไปเลย
อ่า
แต่กำชับเออมากหน่อย
ว่าจะเอาขาเอาขาหมูอะไรใส่ด้วยบอกเลยบอกได้เลย
เอาขา หมูด้วยเอาขาด้วยเอาเขาได้คิดทีเดียวไปเลยนะฮะ
ใช่ถือว่าปิดงาน
ขอยืนพื้นที่สี่อะ
ครับสี่ครับไม่รู้จักชื่อแต่ว่าผมได้ยินว่าเฉลิมบุรีเจ้าเก่าเฉลิมบุรีหรือว่าบะหมี่เฉลิมบุรีนะ
เฉลิมบุรีเนี่ยถ้ามันไม่ปิดไปเนี่ยผมว่านั่นเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่รวม
โอ้โหคลาสสิก
จอมยุทธสุดยอดแห่งความคลาสสิกเพราะว่า
ข้าวนั่นก็ใช่พระโดดกำแพงอะไรพวกนั้นอ่ะ
ร้อยปีหมดที่สังเกตป่ะ
ใช่ใช่ใช่โรงหนังเฉลิมบุรีปิดตัวลง
ร้านนี้ร้อยปีร้านพระรามลงส่งก็ร้อยปี
ร้อยปี
แล้วอะไรที่มาจากเฉลิมเนี่ยห้าสิบปีขึ้นหมดเลย
การันตีได้เลยว่าขึ้นเข้าขั้นคลาสสิก
ชอบทุกอย่างในนี้ครับหมูแดงใช่
อ่า
น้ำราดใช่
เออ
เส้นโดนเส้น
โดนหมดเกี๊ยวใช่อีก
ไม่รู้เปิดตั้งแต่กี่โมง
ผมว่าเปิดเที่ยงสิบเอ็ดโมงเที่ยงต้องไปถาม
ประมาณสักสิบเอ็ดโมงเนี่ย
สิบเอ็ดโมงได้กินแหละ
โอ้ยนี่สี่โมงครึ่งยังไม่ปิดเลย
เพราะว่าเขาเปิดร้านนี่ไปด้วยไงก็ขายไปด้วยลาไป
เออ นั่นแหละเดินอ่ะไปไปไป
ไป เท่าไหร่ครับสองชาม กับอะไร สี่ร้อยครับผม
ส่วนใหญ่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเปิดเฉพาะช่วงเก้าโมง
อ๋อเก้าโมงครึ่ง
ส่วนใหญ่ก็จะห่อกลับบ้านมาก
อืมครับปกติเวลาปิดก็ไม่แน่นอน ตอนประมาณสี่ทุ่มนี่ครับขอบคุณครับมากครับ
เท่าไหร่ฮะอันนี้
สี่ร้อยครับทั้งหมดถ้ารวมน่าจะชามละร้อยอาจจะธรรมดาเจ็ดหรือแปดสิบบาทแล้วก็เพิ่มไปเป็นร้อยหนึ่ง
รวมเลยนะ โอเค แล้วก็อันนี้
สองร้อย
สองร้อยถามชามเท่าไหร่ครับอาม่าอ๋อถ้ารวมเนอะ
ชามละร้อย
ครับ
แล้วอันนี้สองร้อย
อันนี้สองร้อย
นี่ถ้ารวมอย่างนี้แต่ถ้าไม่รวม
อ่า
ไม่รวมคือหมูกับปูสองอย่างเองแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
อ่ารวมเกี๊ยวด้วยไหมรวมเกี๊ยวด้วยไหม
รวมเกี๊ยวด้วยถ้าหมูอย่างเดียวก็หกสิบ
แปดสิบ
โอ้
โหมีเรทหลายราคาอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกกินเลยโอเคครับมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อิ่ม